สวัสดีค่ะ วันนี้ชุตลอนเที่ยวได้พาท่านผู้ชมมากราบไหว้ขอพร พระธาตุหล้าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำจังหวัดหนองคายนะคะ ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่ศิลาค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าอยากโชคหมานก็ให้ไปไหว้พระธาตุหล้าหนองเด้อ นี่คือคำกล่าวคำบอกเล่าของหลวงปู่ศิลาค่ะ
อยากโชคหมานก็ไปไหว้ พระธาตุล่าล่าหนองเด้อ บ่พระธาตุล่าหนองเพิ่นสั่งมานี่ ผู้ใดอยากรวยมาไหว้พระธาตุล่าหนองพะนะ โอ้ ก็ถือว่า เป็นพ่อผู้หนึ่งของผู้ขา บ่นาคอยู่หัน <laughs>
สาธุค่ะ พระธาตุหล้าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำ เดิมชื่อพระธาตุหล้าหนอง เป็นหนึ่งในพระธาตุที่อยู่ในตำนานพระอุรังคธาตุที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ โดยประดิษฐานพระบรม ธาตุฝ่าพระบาท เก้า พระองค์ เดิมเจดีย์อยู่บนฝั่งริมน้ำในวัดพระธาตุหนองคาย ต่อมาถูกกระแสน้ำกัดเซาะจึงลง กลางลำน้ำโขงห่างจากชายฝั่งประมาณ สองร้อย เมตร โดยจะเห็นได้ชัดในฤดูแล้งค่ะ พระธาตุหล้าหนองยังคงเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านจังหวัดหนองคายหรือชาวบ้านได้จัดงานประเพณีเกี่ยวกับพระธาตุทุกปี นอกจากนี้ทางจังหวัดหนองคายได้ก่อสร้างพระธาตุหล้าหนององค์จำลองสูง สิบห้า เมตรขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง โดยปัจจุบันชิ้นส่วนพระธาตุองค์จริงอยู่ในน้ำค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ พระธาตุกลางน้ำ เดิมชื่อพระธาตุหล้าหนองค่ะ เป็นหนึ่งในพระธาตุที่อยู่ในตำนาน พระอุรังคธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยประดิษฐานพระบรมธาตุฝ่าพระบาทเก้าพระองค์ เดิมเจดีย์อยู่บนฝั่งริมน้ำในวัดพระธาตุหนองคาย ต่อมาถูกกระแสพัด กระแสน้ำกัดเซาะจึงอยู่กลางลำน้ำโขงห่างจากชายฝั่ง ปัจจุบันก็ประมาณสองอีกสองร้อยเมตรค่ะ โดยจะเห็นได้ชัดในฤดูแล้งค่ะ จะเห็นว่ามีเนินทรายอยู่กลางริมน้ำด้วยค่ะ จากการสำรวจใต้น้ำของหน่วยโบราณคดีภาคเจ็ด พบว่าองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ สิบเจ็ดจุดสอง เมตร ย่อมุมที่ฐานและมีความสูงประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตร หักออกเป็นสามท่อน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในราวพุทธพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงเอ้ย สิบเก้าถึงยี่สิบ เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายพระธาตุปังพวนมากที่สุด ในหนังสืออุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนม ตอนนั้นได้กล่าวถึงการสร้างพระธาตุหล้าหนองว่าพระธาตุองค์นี้สร้างโดยพระอรหันต์ห้าพระห้าพระองค์ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจากประเทศอินเดียมาพร้อมกันและได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้พร้อมกันหกแห่งคือ พระธาตุหอผ้าหอแพบ้านทรายฟองเมืองหาดทรายฟองสหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สอง พระธาตุยี่สิบเก้าพระองค์บรรจุไว้พระธาตุหลวงเวียงจันทน์สหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาม พระอุรังคธาตุหรือพระธาตุหน้าอกบรรจุไว้ที่พระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สี่ พระธาตุบังคนหรือกระเพาะอาหารบรรจุไว้ที่พระธาตุพังพวน วัดพระธาตุพังพวน อำเภอเมืองหนองคาย ห้า พระธาตุเชี่ยวฝาง เจ็ดพระองค์บรรจุไว้ที่พระธาตุภูจิกเวียงงัว อำเภอเมืองหนองคายค่ะ หก พระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาเก้าพระองค์บรรจุไว้ที่พระธาตุเมืองลาว หรือพระธาตุล่าหนอง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยพระธาตุล่าหนองนี้ตั้งอยู่กลางบริเวณวัดธาตุหรือวัดสิริมหา กันจายชุมชนวัดธาตุเทศบาลเมืองหนองคาย ในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้า ค่ะ โดยพระธาตุล่าหนองแห่งนี้พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้างได้สร้างมหาเจดีย์ครอบองค์ธาตุต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อย น้ำในแม่น้ำกัดเซาะพื้นดินบริเวณวัดพระธาตุหนองคาย จนเหลือเพียงองค์ธาตุเจดีย์ตั้งอยู่กลางน้ำ กระทั่งมาจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ องค์ธาตุเจดีย์พังทลายลง เหลือเพียงซากเจดีย์ค่ะ นี่คือเจดีย์กลางน้ำหรือเจดีย์ล่าหนองของจริงจะอยู่ในน้ำค่ะ ถ้าอยู่ข้างบนบกก็จะเป็นของเอ่อเป็นพระเจดีย์จำลองค่ะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย ขอพรใดได้สมปรารถนาดังที่หลวงปู่ว่า พระธาตุล่าหนอง ถ้าอยากโชคหมานก็ให้ไปไหว้พระธาตุล่าหนองเด้อ นี่ก็มาขอพรตามที่หลวงปู่บอกมาแล้วนะคะ สาธุขอให้โชคโชคมันหมานร่ำรวยร่ำรวย มีโชคมีลาภรวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อสาธุสาธุสาธุ หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ผู้ใดอยากโชคหมานให้มากราบพระธาตุล่าหนองเด้อให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังตามที่หลวงปู่บอกเด้อสาธุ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 
ท้ายนี่ขอผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง ปรารถนาเข้าของสิ่งของก็ให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน